มามา
ใครมา ใครมา
ไปมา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 
<laughs>
ไปมาไปมา
จวงมาแล้ว แม่หนูมาสวัสดีค่ะ มาจากกทมค่ะ โอ้มีคนมายามแต่เช้าเลย โอ้ยเอาขนมใส่หัวอย่างของไหมล่ะ เออจวง ไหนไหนไหนเห็นจวงทำยังไง
หาจบไปหาจบไป หาจบไป
สวัสดีค่ะหรือยังสวัสดีค่ะก่อนลูกจ้า เห็นไหม
สวยไหม
น้องเอ้ยพลอยสวัสดีจ้ายัง พี่พลอยสวัสดีจ้าก่อน
กินอะไรใช่ไหม
ไอ้จ้าก่อน ไปนะคะฝนตกค่ะ อืมมึงมึงมึง เออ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  ดูดูดูตอนไหมคะ no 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 ลื่นค่ะเอามานั่งรอตรงนี้ นั่งรอนั่งรอนั่งรอตรงนี้นะ อ่านั่งรอนั่งรอ เออนั่งรอนั่งรออ่ะอ่ะนั่งรอนั่งรอก่อนเออนั่งรอค่ะ โอ้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เอออ่ะอ่ะนั่งรออ่ะนั่งนั่ง เออนั่งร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 อ เออนั่งรอนั่งรอ <laughs> ไม่ต้องไปไม่ต้องไป no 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 ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเดี๋ยวจวงมา มา เออ นั่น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  เออเออสวัสดีค่ะก่อนอ่ะอ่ะอ่ะสวัสดีค่ะก่อน จ้า <laughs> เอาคนคนนั้นสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะก่อน เอ้ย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 ดีใจ
ดวงจันทร์อย่างก็ ดวงจันทร์อย่างก็
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เออ
จ้าเลือกจ้าสวยๆจ้า
โอ้โอ้คนนั้นโอ้คนนั้นจ้าไหมโอ้ขาอ่อนเอาคนนั้นจ้าก็โอ้เขิน เอาเอาเอาใครกอดกันก่อนเอากอดกันกอดกัน เอาเอาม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 าเร็ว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  มากอดแม่อ้าว อ้าปาก เขิน เขินอย่างเนาะเออจะเขินอย่างเนาะเออ เออ จะเขินอย่าง เอ้ยในนาทีที่แม่มา โอ้เขินเขิน ขนมคุกกี้ เอินเอินนั่งรอนั่งรอแม่ ให้นั่งรอแม่อยู่ตรงนี้
เอามารับเลยนะ หนักมาก โอเคหนักมากถือถือคนละ
เอาช่วยกันค่ะ
โอเค ไป
<laughs> หนักหนักจมได้
เก่งจังเลย เป็นตุ๊กตา